พะแนงเนื้อแบบเข้มข้นเข้มข้นถึงเครื่อง เนื้อนุ่มละลายในปาก ทำไม่ยากเลยค่ะเพื่อนๆ ได้พะแนงเนื้อสูตรนี้ไปจะเอาไปทำขาย หรือว่าจะเอามาทำกินกันในครอบครัวก็บอกเลยว่าหรอยติดใจกันยกบ้านเหมือนเดิมค่ะ ว่าแล้วก็ไปเตรียมทำกันเลยค่ะเพื่อนๆ พะแนงเนื้อจะให้หรอยต้องใช้เป็นเนื้อติดมันเท่านั้นค่ะ เริ่มด้วยตั้งกระทะใส่หัวกะทิลงไป แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงพะแนงลงไปค่ะ จากนั้นก็ผัดเครื่องแกงพะแนงกับหัวกะทิให้เข้ากัน เคล็ดลับความเข้มข้นหอมหรอยก็ต้องผัดกะทิให้แตกมันเลยค่ะ วิธีสังเกตว่ากะทิแตกมันก็คือจะมีน้ำมันของกะทิออกมา แล้วสีของกะทิก็จะเข้มขึ้นด้วยค่ะ พอน้ำแกงกะทิแตกมันดีแล้วก็ตามด้วยเนื้อที่เราหั่นไว้ลงไปได้เลย ทุกขั้นตอนในการทำนี่แอนจะใช้เป็นไฟอ่อนเท่านั้นนะคะ ใส่เนื้อลงไปแล้วก็ผัดเนื้อกับน้ำแกงให้เข้ากันแค่พอเนื้อด้านนอกตึงๆพอค่ะ จากนั้นแอนก็จะตามด้วยหางกะทิลงไป ใส่หางกะทิให้ปริ่มเนื้อเลยค่ะ แล้วแอนก็จะปิดฝาตุ๋นด้วยไฟอ่อนครึ่งชั่วโมงค่ะ พอตุ๋นได้ครึ่งชั่วโมงก็มาปรุงรสกัน ปรุงรสด้วยเกลือน้ำตาลปี๊บ แล้วก็น้ำปลา เมนูนี้ก็จะต้องมีรสชาติหวานมันเค็มตามนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็ปรุงรสชิมรสตามชอบได้เลย ปรุงรสเสร็จแล้วแอนก็จะเพิ่มหัวกะทิลงไปอีกครั้ง เคล็ดลับของเมนูนี้ต้องแกงให้ถึงกะทิค่ะ ไม่นั้นจะไม่เข้มข้นหอมมันนะคะ แล้วแอนก็จะตุ๋นด้วยไฟอ่อนต่อไปอีกครึ่งชั่วโมง หรือว่าเพื่อนๆจะตุ๋นต่อจนกว่าเนื้อจะเปื่อยนุ่มได้เลยค่ะ พอเนื้อเปื่อยนุ่มก็ตามด้วยใบมะกรูดซอยลงไปได้เลย สูตรที่บ้านแอนทำก็จะใส่แค่ใบมะกรูดซอยเลยค่ะ แต่บางสูตรเขาก็จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงเขียวแล้วก็มะเขือพวงลงไปด้วย ผัดให้เข้ากันอีกครั้งแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเขาเย็นตัวลงนะคะ แกงจะยิ่งเข้มข้นเลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้เมนูพะแนงเนื้อแบบเข้มข้นถึงเครื่องหรอยจังหู้แล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะมาค่ะเพื่อนๆ ตักข้าวสวยร้อนๆมาราดพะแนงเนื้อร่อยๆด้วยกันค่ะ